ป้าชื่อป้าสมแป้นจ้ะสมแป้นเนืองกระทู้จ้ะก็เมื่อก่อนป้าจะขายอาหารตามสั่งค่ะ ที่นี่ก็ลูกสาวเขามีไอเดียเกี่ยวกับตุ๊กตาดินเผา เขาออกแบบทีนี้ก็เลยลองปั้นกันดูเลย ยึดอาชีพอันนี้เลยทำ ประจำทำตุ๊กตาประจำทุกวันเนี่ย
ป้าคิดที่จะเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่าครับ
คงจะไม่อะลูกเพราะมันเกิดอย่างงี้มันไม่มันธรรมดาไงมันไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมาก พอทำไปทำอะไรกินไปวันๆก็พอได้ มีเก็บนิดหน่อยอย่างเงี้ยลูกแล้วก็เมื่ออายุมากแล้วดาก็ หาทำอะไรที่มันสบายสบายไม่อยากดิ้นรนมากลูก
ป้าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเมื่อก่อนป้าลำบากยังไง
ลำบากอะลูกเป็นเด็กน้อยก็เคยเห็นแต่ปู่ย่าตายายทำจริงๆแล้วไม่ชอบเลยนะเรื่องทำเครื่องปั้นดินเผามาก่อนน่ะเพราะว่าลำบากปู่ย่าตายายป้าเป็นเด็กน้อยก็ต้องถือ หาข้าวหาน้ำไปส่งปู่ย่าตายายอยู่เตาแต่ก่อนไม่ได้อยู่ก็นี่เนาะอยู่อีกที่นึงน่ะจะต้องไปเดินไปอีกไกลแต่นี่ก็เลยไม่ชอบ แต่ว่าพอ หลังจากมีลูกมีเต้าเลยก็มันไม่ทำอะไรก็บอกอยู่บ้านเฉยๆก็เลยคิดจะทำไอ้ตุ๊กตาเนี่ย
แล้ว ปัจจุบันป้าทำอยู่กับใครครับ
ก็มีทำมันอยู่ในครัวเรือนน่ะลูกสาวลูกเขยแล้วก็ป้า แล้วก็ลุงช่วยกันลุงไม่ปั้นแต่ว่าลุงเป็นคนขนลงเตาอะไรเงี้ย เป็นคนขนลงเตาลูกเป็นคน พ่นสีพ่นแบบทำเป็นสีด้วยไงลูกทำสำเร็จแล้วก็มันเองเป็นคนพื้นที่นะลูกเนาะก็อยากให้คนในพื้นที่นี้ด่านเกวียนเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยทำไปตลอดไงลูกพอจะได้เป็นมันจะเป็นสัญลักษณ์ของคนด่านเกวียนด้วย
ป้ามีคำคมอะไรที่อยากจะบอกคนรุ่นหลังไหมครับ
ก็อยากบอกว่า ทำอาชีพอะไรก็ช่างเถอะขอให้เป็นคนดีและซื่อสัตย์ก่อน ตามคำพ่อไงลูก เศรษฐกิจพอเพียงอะไรเนี่ยลูก ขอให้เป็นคนดีก็พอแล้วลูกรายได้ คืออย่างนี้ก็พออยู่ได้ลูกทำเครื่องปั้นดินเผาอะถ้าเรารักตรงนี้ก็คืออยู่ได้